สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในประเทศต่างประเทศนะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงานต่างดินแดนทางเมืองนอกเมืองนา ทุกสาขาอาชีพนะครับหลายๆประเทศ เช้าวันนี้ก็พ้อกับช่องลุงอ้วนบ้านนาคือเก่านะครับ ลุงอ้วนก็เดินทางมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องทางดงบังครับ ดงบังเหนือ หมู่ 3 นี่แหละครับ ขออนุญาตลุงใหญ่เพิ่นถ่ายทำคลิปวิดีโอก่อน สวัสดีครับลุงใหญ่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
อดีตผู้นำหมู่บ้านนำกัน <laughs> เอิ้นพ้อกันหน้ากันเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งเพิ่นล่ำซ้ำหลาย มาเห็นฟาร์มควายเพิ่น ก็เลยแวะเยี่ยมยามถามข่าวเสียเด้ ป๊าด ลุงใหญ่เอ้ย ควายจังได๋มาหลายครับเดี๋ยวย่าพี่ ฮะ
มันหลาย
ตาย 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 ตาย
ของลูกสาว ฮะ ของลูกชาย
โอ้ ของลูกสาวลูกชาย ของเจ้าของจักตัวบัดนี้
ของเจ้าของ 15 ว่ะ
15 ตัว ป๊าด ไปเลี้ยงใส่หัวหน้า ฮะ
เนี่ย ลงหนองนี่ละ ลงนี่
โอ้ หม่องเลี้ยงเพิ่นอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะ เพิ่นเก็บเฟียงเก็บหญ้าท่า เพิ่นบ้านเพิ่นนาเพิ่น ฟาร์มเพิ่นอยู่ใกล้ถ้ำใกล้หนองพี่น้องเพิ่นน่ะ
ติดกับหนอง
โอ้ย ต่อไปเพิ่นก็มีแต่ป่าเขานา เขานาแซง อีช่วงล่างก็เป็น ลงมานี่ก็เป็นมีแต่หญ้าเด้เพิ่นน่ะ เป็นถ้ำ เหมาะขนาดเลยหม่องเลี้ยงควายเพิ่น ควาย 15 ตัวที่ของเจ้าของ
เออ
รวมเบ็ดเสร็จทั้งของลูกเท่าไหร่อยู่นี่
โอ้ย 25 ว่ะ
โอ้ ควายเกือบ 30 ตัว ทั้งควายน้อยควายใหญ่
ทั้งน้อยทั้งใหญ่
อันตัวใดสิแบ่งปัน คือว่าสิแบ่งปันอยู่ ฮะ สิขายทุกใดออก เปิดราคาหน้าคอก
มีแม่นี่หวะ
ฮะ แม่ใด
นี่
ราคาปัจจุบันเท่าไหร่ครับ สำหรับลุงใหญ่
โอ้ย มันบ่แพงแล้วคู่มื้อนี่ ประมาณ 3-4 หมื่นเท่านั้นแหละ
ควายกับควายบ้านๆอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่ามีแต่ตัวใหญ่อ้วนๆเลิกๆ เอาไปพัฒนาสายพันธุ์เอา ใส่ตัวใดก่อน แม่นางบ่
หมอแม่
หรือแม่โคมนี่ เออ แม่ใหญ่เนี่ย
เออ แม่ใหญ่
เท่าใดแม่ใหญ่นี่ เอา ฮ้องผ่านดู คือฮ้องผ่าน คือหม่องฮ้องหม่องสิขาย ราคาขาย
ราคาขายคือสิบ่
ครับผม <laughs> นั่นบ่ผู้เลี้ยงให้ <laughs> โอ้ นี่มันอึดหญ้าติ โอ้ แม่นอยู่
ขายยาก คันบ่ คันคือสมัยก่อนมันไปแล้วนี่
ขายถูกๆลุงใหญ่
<laughs>
จังสิขายง่าย เท่าใดวะ เทียบพี่น้องทักมา
โอ้ จะฮ้องไว้จัก 40,000 แล้วมาพันไว้
เออ แม่ลูกบ่ หรือแต่แม่มัน
แต่แม่มันกำลังสิผสมพันธุ์
ทับแล้ววะ
กำลังสิอันนั้น
เอา ทับแล้วล่ะ เอาพ่อพันธุ์ดังใส่มาใส่
อ้าว บักธันวาอยู่กับบ้านนี่แหละ
โอ้ ธันวามกราอยู่บ้านเลยติ
นี่ลูกมัน ลูกบักธันวานั่น
ครับ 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 ครับ
ลูกธันวาแหละ
อันนี้ลูกธันวาบ่
เออ
โอ้ ควายคอกใดลุงใหญ่ ฟาร์มใด พ่อมัน
อยู่บ้านเลย แต่ว่าอยู่สวนฝั่งนั้นพุ้น
โอ้ อยู่ฟากทางนั้นติ
เออ
อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละติ
บ้านเดียวกันนี่แหละ
ชื่อพ่อพันธุ์ชื่อว่าธันวา
เออ มันเกิดธันวา เขาเลยตั้ง
เออ มันเกิดเดือนธันวา อายุเพิ่นเท่าใดแล้วครับแม่นี่ นี่ แม่นี่ แม่สิขายออกนี่
บ่ 5 6 ปีแล้วหวะ 6 ปีแล้วติ
เพิ่นสิสามลูกก็ติเนาะ คือจั่งใด
สี่
สี่แล้วหวะ
เออ สี่แล้ว
สี่ในท้อง หรือสี่หาในท้อง
ตัวห้ากำลังจะผสมนี่แหละ มึง
เพิ่นผสมแล้วแม่นบ่ หรือบ่ทันผสม
ยัง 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 รอให้มันขึ้นจักหน่อย
โอ้ ใหญ่เลิก โอ้ อันนั้นที่ลูกเพิ่น
เออ
เพิ่นปีละลูกบ่ ฮึ จั่งใด
ปีละลูก
ปีละลูกก็ควายนี่ก็ได้เนาะ หาลังโตกันเข้าไป
เออ
ก็คือกันกับงัวแหล้วเนาะ
คือกัน คือกัน
ตัวห่างตัวถี่
แต่ว่าตัวนั้น โอ้ ห่างหลาย
ใส่ ใส่เพิ่นในลูกห่าง โอ้ แม่อยู่ทางหน้าหมู่นั่นน่ะ
เออ บ่เป็นท่าว่าลูกห่างโพด
ลูกห่าง ก็สิออกคือกันหมดก็ได้
สิออก
เปิดราคาคือกัน
เออ บ่ ยังของลูกสาวดอกนะ
ของลูกสาว
ขายเขาบ่ได้แล้ว
ขายเขาบ่ได้แล้วติ
พวกนั้น ของลูกชายแม่
โอ้ ลูกสาว ลูกชายก็ไปเฮ็ดงาน
เอาควาย
ได้เงินได้คำมาก็ฝากมาให้พ่อซื้อควายเลี้ยงไว้ให้
เออ
โอ้ย ควายหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูเพิ่นมันจัดระเบียบ การบริหารจัดการ กินเลี้ยนแถวกัน กินเฟียง ยามมื้อเช้าเฟียงให้กินละติ
เออ ให้กินละ
สวยจังหน่อยปล่อยลงถ้ำบ่บัดนี้
เออ 4 โมง 5 โมงนี่ก็ปล่อยแล้ว
โอ้ ควายบ้านๆ พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นมีน้ำ มีหญ้าสมบูรณ์ เพิ่นอยู่ติดถ้ำ มันได้เล่นน้ำได้อาบน้ำ สำหรับควายน่ะมันละเนื้อหนังเพิ่นสมบูรณ์ครับ บ่ตกกะตกเกล็ด สังเกตเบิ่งได้ง่าย ควายนี่ คันได้ลงน้ำเล่นน้ำนี่
ควายคันเล่นน้ำ
เนื้อหนังมันสิบ่แห้ง บ่ตกกะ คันเพิ่นได้เล่นน้ำ คันบ่มีน้ำนี่ <laughs> หนังสิแห้ง อันนี้ <laughs> โอ้ย พี่น้องเกษตรกรครับผู้ เพิ่นได้เฮ็ดบุญ เพิ่นได้เฮ็ดบุญผะเหวดครับ ช่วงนี้ก็มีแต่บุญผะเหวดตัวอีสานบ้านเฮา ท้องถิ่น ผู้ใหญ่ทองศรีโคตรประโคกับหมู่พวกกันนั่นแหละครับ ทั้งไม้โพไซ หมู่ 11
ยัง 200 ก้อนนี่เบิดเลยเด้นี่
ฮะ
200 ก้อน
โอ้ เพิ่นกินดีเนาะครับ
220 230 ได้สิเบิดแล้วก็ได้
ครับ หัวหน้าตุเพิ่นว่าเฟียงอัดไว้สองอาหารเสริมเพิ่น
กินคู่มือละ
ตื่นเช้ามามันหอบเฟี้ยงให้กิน โอ้เอาดีแท้วะ เปิดใส่บ้ามบ้ามเลย
กินดีว่าเขาท่าอยู่ ให้เอาเป็นเลี้ยงของพ่อโตกับช่วงนี้นะ
อันนาแรงมากเพิ่นก็ บ่ซ้ำอึดอยากครับพี่น้อง ลุงใหญ่เพิ่น บริหารจัดการคอกจัดการฟาร์ม
เกี่ยวเขานะปังแล้วนี่
จังน้อยก็มันเกี่ยวของหน้าปังมันแห้งบ่อึดเฟี้ยงคักอึดหญ้าคัก
ไม่ได้กินดอกเฟี้ยงเลย
บริเวณนี้นี่ ลงไปข้างล่างเป็นหน้าปังครับพี่น้องแล้วก็เป็นถ้ำก็ไหลลงไปหนองไปถ้ำเพิ่นนี่แหละอุดมสมบูรณ์ครับ สมเพิ่น
สาเลี้ยงปูเลี้ยงปลาอยู่พุ่นคอกเป็ดคอกไก่อยู่พุ่น
การจัดการอาหารการกิน เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ
ถ่ายเฟซถ่ายเฟซ
โอ้ ตัวนะครับ
ลงขีดลงยังไปกันไปขายไปตัว
ควายเพิ่น ควาย ทั้งควายน้อยควายใหญ่เกือบ30ตัวครับ พ่อใหญ่ตุเพิ่นเลี้ยงไว้ ทั้งของลูกสาวของลูกชายทั้งของเพิ่น เปิดราคาหนาคอกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่ตุเราสิปล่อยออกแม่หนึ่ง พิกัดก็อยู่พี่ละ บ้านดงบังหมู่3ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา
สนใจกินต่อได้
สนใจติดต่อได้ผ่านลุงอ้วนก็ได้ ผู้ท่านลุงอ้วนก็ที่ขอ เบอร์โทรติดต่อนำเจ้าของเพิ่นให้พญายตุ บ้านดงบัง คนเคยร่วมงานกันมาครับ โอ
งานนำกันหลาย้ปีแล้วที่
หัว กล้วยเพิ่นมีตัวใหญ่งามๆครับเพิ่นบืดบ่อยาก อาหารการกินอยู่ไกลน้ำไกลถ้ำ
ปศุสัตว์มาสนเข้าเห็นยาเนี่ย
ใส่นี่บ่
ไม่เนี่ยหัวแล้ว
โอ้ยสนเข้าหัวกันแล้ว
สนเขายานแล้ว
แท่งดังยังไหมอยู่ครับนี่เห็นบ่นี่ แม่นางเพิ่น ได้มือเลิกหามย่ำดีมือหนึ่งคำพอดีเพิ่นน่ะ
จะมาก็ปล่อยไปแล้วนี่
ปศุสัตว์มาแท่งดังไม่ไหมอยู่นี่เลียดยังเซมซีนี่ <laughs> แทงดังแทงเข้าให้ไหม นี่แหละครับแม่เพิ่นสิปล่อยออก น่าสนใจอยู่ ว่าก็ลูก 3 ลูก4นี่แหละเพิ่นเอาไปเลี้ยง
ใจมันเรียกมึงเอา มันเรียกมึงเอา
เพิ่นกินเฟี้ยงดีขนาด
อยู่พุ่นซีเถอะ ที่ขายอยู่คือกัน
อีไสล่ะครับ
พุ่น
ฟอกได้ฟาร์มเลยล่ะ
ตามนี้นะต่อ
เด้
ต่อกันไปนี่บ่ครับผมครับผม
กันนี่ละ
เดี๋ยวที่ไปขอรายละเอียดเพิ่มเติมดอก โอ้พี่น้องทางดงบังครับเพิ่นเลี้ยงควาย เลี้ยงงัวหลายเด้เป็นบ้านเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับเกือบอยู่
คือติดท้ายกระตาเด้แต่นี่กระสานบ่ทันท้ายกระตาบ่ได้สานบ่ทัน
<laughs>
ขายโลดนี่
ครับ
หน่วยละร้อยละร้อยเนาะ
นี่ครับคือบรรยากาศ
หน่วยละร้อยละร้อย
โดยรอบครับ
บ่ทันนี่กะตาก็ได้ ก็ได้ 30 หน่วย
นี่เป็นหม่องปล่อยงัวปล่อยควายลงถ้ำครับ เข้าเจ้าบ้านดงบังนี่เหมาะแก่การเลี้ยงควายครับ ทั้งหมดดงบังเฮานี่ ดงบังเหนือนี่ ตำบลโนนหนังนี่ เพราะว่ามันติดถ้ำครับ ติดถ้ำติดหนอง นี่กว้างขวางดีครับ สำหรับบริเวณหม่องเลี้ยงควายเพิ่น หัวหน้าตุเพิ่นก็ปล่อยลงนี่แหละครับนี่ หญ้าเพิ่นบ่อึด จักหน่อยเกี่ยวเข้านาปังนาแซงแล้วก็แห้งสำบายครับ ควายเพิ่นก็เลยอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง นี่คือเป็นถ้ำหม่องเพิ่นเลี้ยงควาย พุ้นครับหญ้า เพิ่นก็ลงลอยกินหญ้าในถ้ำนี่แหละครับ ถือว่าเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ ของตำบลนาหนัง ที่เหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์ครับ โดยเฉพาะควายนี่แหละ ครับ สำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็ได้มาถ่ายทำเปิดราคาหน้าคอก นำเสนอให้พี่น้องนะครับ ผู้สนใจในการเลี้ยงควายเนาะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เพราะว่าลุงอ้วนก็สิขอเบอร์โทรนำเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับ ลงไปให้ จึงเข้ามาเบิ่งแล้วก็ติดต่อมาได้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนในการเดินทางไปเฮ็ดคลิปต่อไปครับ เพื่อนำเสนอพ่อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้เข้ามาเบิ่งคลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ ขอความสุขความเจริญเป็นของพ่อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเด้อลุงใหญ่ ขอบคุณหลายที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในการได้ทำและเปิดราคานะครับ